เจอราดอีกแล้วเปล่าคนใหม่แล้วคราวนี้
เป็ดอู้เป็ดกิน
เป็ดอ้วกสองกองแล้วพี่จุ๋ม
เดี๋ยวจะเป็นจุ๋มแทน
ถ้าจุ๋มไปเจอความรักที่นั่นแล้วเก่งกับตัวจะทำยังไง หืม
จงเย็น ลงขาน้อย
ชวนพี่แพรด้วยค่ะเดี๋ยวบอกพี่พีก่อน
บาน
เอฟลุงบ๊อบได้ตัวพิเศษลูกดีใจมากวิแรงมาก เพลงชาติเราร้องว่า
สาดดาวตั้งแต่ไรมา ดาวทุกดาวสุขทั่วหน้า เราสู่สุดใจ ห่วมแหงห่วมจิตห่วมใจ
คิดคิด
สมัครคีกันเป็นกำดังเดียว เด็ดเดียวพวกเราก้าวหน้า
มายืนตรงนี้ด้วยเดี๋ยวเขาจะได้เห็นว่าเราในคิดหรือเปล่าเร็วมายืนเร็ว
บูชา
เรามายืนแล้วมายืนแล้ว
สู่เกียรติของเรา
ไอ้จะต่อ
สมเสยใส่สิทธิ์เป็นเจ้า
คิดคิด
เราถูกสนเผาเสมอภาคกัน
อย่าหลบอย่าหลบกล้อง
ขอให้พวกจักรพรรดิ และพวกขายศาสตร์เข้ามารบกวน เราทั้งมวลอะไรวะ เราทั้งมวล
เราทั้งมวลละยืนยืน
เราทั้งมวล
เราทั้งมวลเลย
อะไรวะสู่ สู่เอกอะไรวะเอกราช
ยืนไว้เลยยืนไว้เลยเราทั้งมวล
สู่ ดาวทั้งมวลศาสตร์ดาวตั้งแต่ไรมา
เอาย้อนเลย
เราสู่ เราสู่สุดใจห่วมแหงห่วมจิตห่วมใจเรา
เราปลอม
ห่วมแหงห่วมจิตห่วมใจ สมัครคีกันเป็นกำดังเดียวเดดเดียวพากันก้าวหน้า
อันนี้ย้อนกลับมาใหม่แล้วเหรอ
บูชาสู่เกียรติของเราสมเชยใช้สิทธิ์เป็นเจ้าเราถูกชนเผ่าเสมอภากัน ขอให้พวกจักรพรรดิและพวกขายศาสตร์เข้ามารบกวน เราทั้งมวลสู่เอกราช
พี่จุ๋มงานเราเทียบแท้
อิสรภาพของศาสตร์ดาวไว้
คุณโดนออกจากลาวนะคะ
เราห่วมแหงห่วมจิตห่วมใจ
ยืนต่อไป
พาศาสตร์ก้าวไป พาศาสตร์ก้าวไป
ติดที่เดิม
พาศาสตร์ก้าวไปสู่อะไรนะ สู่ความพัฒนา โอ้ย
อ่ะร้องเพลงชาติไทยเริ่มไปยืน
ประเทศไทยรวม
ยืนละอ่ะร้อง
ประเทศไทยรวมเนื้อชาติเชื้อไทย
ต่อ
เป็นประชารัฐ ประไทยอะไรนะประไทยของไทยทุกมวล อยู่ดำรง
ทุกส่วน
อยู่ดำรงคงไม่ได้
ต่อ
รวยที่ร่วมไม้รักสมัคคี ไทยที่รักสงบ
เออ
แต่ถึงลบไม่ขาด
เอาต่อ
เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี
จะจบละ
สละเรื่อง
เร็วต่อ
อะไรนะ
สละเรือ
ทุกอย่างประเทศประไทย
ประชาธิ
ประเทศไทย โอ้ย
จำเได้มากกว่าภาษาเพลงชาติลาว
เออ งง
จะบ้า คนไทย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ คนลาว สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอ๊ย โอ๊ยตลกอ่ะ
เอาจริงว่าเวลาเรียนหนังสือ เวลาเรียนหนังสือไม่ค่อยทันเคารพธงชาติ <laughs>
แล้วอยู่ไทยทันเคารพธงชาติเหรอ
ก็ฟังทุกวันนะตื่นเช้ามาพ่อ
พี่พี ท
ตื่นเช้า
พี่จุ๋มเป็นลาวปลอม ร้องเพลงชาติลาวไม่ได้
ได้
ร้องแล้วลืม
ไม่ได้ร้องนานมันมันร้องยากอยู่นะ
ไม่ได้
ตลกนะ
จุ๋มอยู่ไทยนานเกินไปแล้ว
เหมือนแบบเรา ฟังแต่ไทยเนอะไหม
เว้ยขอบคุณค่ะเดี๋ยวปางแล้วนะ
ตอนอยู่บ้านนะก็ก็เปิดวิทยุไทยแต่ว่าขึ้นขึ้นเพลงดาวก็ฟังอยู่
เดี๋ยวหนูจะไปแปรงฟัน ปากลอกอ่ะ เสียงเนี่ยที่ลาลาล้อดีครั้งก็เนี่ยไทยคนไทยมากๆท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกลาวได้ปะ มันมีเหรอ
ไม่ได้ ก็ไก่
มันมีไม่ครบเหมือนกันปะ
ก็ไก่ของของคนดาวมียี่สิบสี่ตัว ของคนดาวยี่สิบสี่ของคนไทยสี่สิบสี่ใช่ไหม ของกอไก่มีของของคนดาวมีแค่ยี่สิบสี่ตัว เพราะคนไทยเดี๋ยวมันจะแตกเป็นแบบ หอหีบ หอหีบ
คอคนไม่มีปะ
คอคนไม่มี
จำได้แค่เนี้ย พี่พีเขาบอกว่าให้ชวนพี่แพรไปลาวด้วย ชวนพี่แพรไปลาวด้วย ตัวอะไรบ้างคะท่องให้ฟังหน่อยเขาบอกมาจุ๋ม ดาราหน้ากล้องละตอนเนี้ย
กอไก่ ของคนของคนดาวเหรอ
เออ
ของคนดาวจำได้ไหมวะของคนไทยจำไม่รู้นะ กอไก่ขอไข่ขอขวดกอไก่ขอไข่กอไก่ขอไข่คอควายกอไก่ขอไข่คอควาย งองูจอจอกถอถง ถอถงทอทุง จำไม่ได้ทุกคน จำไม่ได้
หนูก็จำไม่ได้
กอไก่ขอไข่กอไก่ขอไข่ กอไก่ขอไข่ ทุกคนพี่จำไม่ได้กอไก่ขอไข่ จอจอก
จอจอกแปลว่าอะไร
จอจอกก็คือจอจาน
จอจอก
ช่างเถอะค่ะ จอจอก
จอจอก
กอไก่ขอไข่จอจอกคอควาย คอควายงองู ออ่างอโอ่ง
ฮะ
อโออโอ มันไม่เหมือนไทยไง ท่องไม่ได้ นอนกนอนุกใช่ นอนก
ออกกำลังกาย
อโอง คนเราเรียกอ้ออโออโอ ร้องเพลงดีกว่า มอแมวใช่มอแมว จำไม่ได้นะ ปอปา ออ อโอแปลว่าออ่างไงออ่างเนาะคนเราเรียกเรียกขันน่ะขันน่ะเรียกขันตักน้ำเป็นเรียกเป็นโอไง ก็เขาจะเขาก็จะท่องว่าอโอ
ตั้งใจซื้อของให้หนูมันพังไปแล้ว
อโอ น้องแก้มบุ๋ม
มันค่ะ
ย่อยุ่ง
หนึ่งเลยพี่ยังไม่เสร็จพี่เทน้ำ
พอผึ่ง ฟอฝนพอฟูฟอไฟมอแมว
ฮะ
มอแมว
พี่จุ๋มพี่ซื้อกระเป๋าพังมาให้ผม
คิว
ตั้งใจซื้อของให้หนูแต่ว่ามันพังไปแล้ว
ฮอเฮือน ฮอนกคู่ไม่มีมีแต่ฮอเฮือนฮอเฮือนใช่
เสียใจมากเลยทำไมเป็นงั้นก็ไม่รู้
พี่เป็ดนอนแล้วเหรอคะเป็ดเป็ดอ้วกเมื่อกี้คิว
ดูเสียใจไหม
เสียใจ
น่ารักเนาะ
คิวเขียนว่าอะไรนะ ตังอะไรนะ มีคนอ้อนกัน คอคอเด็ก <laughs> คิว ข้างหลังเขาหวานกันมาก
เสียใจ
ทำอะไรคะ โฟกัสข้างหลัง คุมไลฟ์เด่นๆค่ะเดี๋ยวผมก็ลงแล้ว คิวคิวเขียนอะไรไม่รู้ เอาคิวขึ้นด้วย
ปิปิ พี่จุ๋มปิปิ พี่จุ๋มปิปิ นกปิปิ
คิวว่าอะไรนะ
เขานั่งด้วย
เป็นคนไทยไปแล้ว
คิวพี่ซื้อกระเป๋าให้พี่บุ๋มแกะออกมามันพังเลย
ปิปิ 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 ปิปิ
เขาบอกว่าให้คุณมาจัดคิวขึ้นด้วยเอาคิวขึ้นด้วย
ให้หนูทำอะไรนะ
พี่จุ๋มขึ้นหน่อย เอาคิวขึ้นด้วยเขาให้มาจัดโปร
ไม่จัดแล้วแม่เดี๋ยวไปนอนแล้ว
วันอื่นใช่ เดี๋ยวให้คิวพี่พีทยังไม่เลือกซื้อของก็ไม่บุ๋มหรอคะ <laughs> คุณบุ๋มไม่คิวไอคิวบ้าคุณคุณพีทคุณบุ๋ม
อะไรนะ
คิวบ้าให้คุณพีท
ฮัลโหล คุณตำรวจค่ะไปจับไอคิวด่วนค่ะ
สวัสดีค่ะ
อะไรนะคะ พี่จุ๋มคุณตำรวจจะคุยด้วยขอพยานหนึ่งคน
ไอคิวค่ะไอคิวหมิ่นประมาทคนอื่นค่ะคุณคุณตำรวจ
จริงปะเนี่ย ไหนไหน
<laughs> ขอแจ้งข้อหาในหมิ่นประมาทนะคะ
หนูไม่ยอมความจริงๆนะคะแบบเนี้ย
เรียกทนายหนึ่งค่ะ
อะไรนะคะ บอกตัวทนาย
มามาขึ้นไลน์หน่อย
แป๊บนึงนะคะ
<laughs> ติดต่อทนายด่วนค่ะ
ฮัลโหล แป๊บนึงนะคะพอดีว่ามีสายซ้อนค่ะ ฮัลโหล โอ๊ย call center โทรมาทำไมเนี่ยตอนนี้ยังไม่ว่างคุยกับตำรวจอยู่ อะไรนะคะอุ๊ยคนโทรเยอะมากเลยพี่จุ๋มเขาส่งของอะบอกบอกเขาหน่อยเขาส่งของบอกว่าไม่สะดวก
สอนกู ฮัลโหลค่ะไม่สะดวกค่ะกำลังคุยธุระอยู่ค่ะ จะไปจับคนค่ะ
สายซ้อนอีกแล้วนี่พี่จุ๋มสายซ้อนเอากลับมา ฮัลโหล
นางสาวอะไรนางสาวคำหนึ่งเหรอ
ฮะ
อะไรนะ
อ๋อ
พาแก้มหมูไปนอนเนี่ยอาการหนัก คิวไปไหนนะคิวอ๋อคิวขำอยู่
อะไรนะ เจอลาด เจอลาดบอกให้ไปที่อื่นไม่ต้องกลับมาหาคิวแล้วไปได้แล้วมันจบแล้วเจอลาด
ไม่
อะไรนะ
ไอคิว
เออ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 แต่ว่าตอนนี้รู้ยังว่า คิวโดนข้อหาอยู่หมิ่นประมาทพี่พีทเมื่อกี้ เจอลาดยังไง
ไอคิวไม่ต้องพูดเยอะไอคิวเตรียมทนายไว้เลยค่ะ เราไปเจอกันที่ชั้นศาล ไอคิว
พี่จุ๋มโทรศัพท์เข้าอีกแล้วพี่จุ๋ม
เอาคิวขึ้นไลฟ์ด้วยเขาบอกเดี๋ยวเขาก็ลงแล้วให้คิวไลฟ์ต่อ
รับ ไม่
คิวไม่ต้องพูด